안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนติดตามกัน และสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึง BABYMONSTER กับ เอ็ม วี Behind the Scene แบบ photo นั่นเองที่ Baby เนี่ยเขาปล่อยออกมานะครับสำหรับเพลง Forever เพลงใหม่ล่าสุดแล้วก็ เอ็ม วี ตัวใหม่ล่าสุดเลยของเด็กๆอสูรเบมอนที่เปิดตัวมาแบบว่าเพลงดี Summer Song Style วาย จี X BABYMONSTER นั่นเอง ตอนนี้รูปภาพเบื้องหลังของ member ทั้ง เจ็ด คนในตอนที่ถ่ายทำนะครับตอนที่อยู่ในกองถ่ายนั่นเอง เบื้องหลังสวยๆ มุมกล้องสีสันที่แบบอืราชนิกูลสุดๆไปเลย เปิดตัวมานะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าพี่ใหญ่รุกะเนี่ยในชุดนี้คือสวยองค์หญิงมากองค์หญิงรุกะ ในชุดสีฟ้ากับผ้าทวิตนะครับผู้ดีผู้ดีเหลือเกิน สลัดความฮิปฮอปไปก่อนจะมาเป็น princess น้อย พี่ใหญ่หัวใจมักเน่นั่นเองนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยอาสะสาวญี่ปุ่นอีกหนึ่งคนที่มีความละมุนมากในเพลงนี้ แต่ก็แอบเท่และ fierce ตอนที่แรปแบบฟาดฟาดดูดูตามมาด้วยอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือพริตานั่นเองที่สวยละมุนมาก มีความแบบว่าเจ้าหญิงบนเตียง Sleeping Beauty สุดๆ แฟนๆบอกว่าพริตาเนี่ยคือเป็น BABYMONSTER ที่ขึ้นชื่อว่าอสูรแต่เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ได้ทุกคนเลยในเรื่อง และใน เอ็ม วี นี้ก็เป็น Sleeping Beauty ไปเลยหนึ่งนะครับเชกิต้าก็มาแบบว่าสาวน้อยขี้อ้อน นอนตรงขอบเตียง feel แบบว่าไม่อยากไปโรงเรียนแต่โดนปลุกเต็มที่แล้ว ใครที่ปลุกเอ่ยก็คือแม่อาสานั่นเองนะครับแซวเลยหนึ่ง feel หนูไม่อยากไปโรงเรียนหนูยังไม่อยากตื่นหนูยังไม่อยากลุกออกจากเตียงไปไหนเลย เสียงอาสาตะโกนมาทันทีตื่นเดี๋ยวนี้มากินข้าวลุกพรุบไปกันต่อนะครับยังมีอีกหนึ่งสาวรามินั่นเองที่ก็อยู่ขอบเตียงเหมือนกัน แต่คนนี้เนี่ยเป็น feel แบบคนยังไม่อยากนอนยังอยากแบบออกไปเล่นออกไปเที่ยว feel เจ้าหญิง feel คุณหนูที่อยู่แบบว่าบนที่นอนถึงเวลานอนแล้วแต่ยังไม่อยากนอนนะ feel แบบนั้นอาฮยอนสาวผมแดงของเรานะครับก็คือสวยมากจริตอันนี้เนี่ยก็คือหนังวัยรุ่นอินเตอร์ได้เลยคือเหมาะมากๆเป็นคนที่แบบพร้อม fight ทุกสถานการณ์นะแบบคนนั้นเหรอที่นินทาฉันอะอะไรแบบนี้เลยนะครับปิดจบด้วยคนสุดท้ายคือโรรานั่นเองมาในลุคของเจ้าหญิงชุดสีฟ้าที่มีแบบว่าดอกกุหลาบนะครับแล้วก็กำลังฉีดน้ำหอม อันนี้ก็คือลูกรักเกาหลีสุดๆ รักแรกของแม่เกาก็โรรานี้แหละแฟนๆบอกมา และนอกจากนั้นนะได้มีการออกมาพูดถึงการจากคนที่ได้ไปเป็น extra ใน เอ็ม วี ของ BABYMONSTER นะครับที่ออกมาพูดถึงว่าสถานที่หรือ location ถ่ายทำในครั้งนี้ของ Baemon ที่ Forever นั้น เหมือนจะเป็นสถานที่ที่ยังไม่เปิดเป็นทางการนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ ไม่แน่ใจว่าเป็น extra ที่ได้ร่วมเล่น เอ็ม วี หรือเปล่าในซีนที่เด็กๆเนี่ยจะมาเดินแบบนะครับแล้วก็ตรงฟลอร์เนี่ยจะมีลูกกลมๆที่เหมือนดวงจันทร์นั่นเอง เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการ แต่ว่าทางค่าย วาย จี Entertainment เนี่ยได้ติดต่อขอใช้เป็น location เรียบร้อยแล้วนั่นเองคือสวยมากเลยนะครับเขาก็พาไปส่องเป็นแบบเหมือน feel ยูทูบเบอร์มือใหม่กันด้วย พาไปดู location ถ่ายทำพาไปดูห้องแต่งตัวการเตรียมของต่างๆนะครับก็เก๋มากเลย เห็นว่าน่าจะเป็น extra นะครับเพราะว่ามีการแต่งหน้าแต่งตัวน่าจะเข้าซีนกับเด็กๆเบมอนนั่นแหละเป็นใครสักคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงนั้นตอนที่เด็กๆกำลังเดินแบบบน วนๆเป็นวงกลม และนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ BABYMONSTER ที่เรานำมาแชร์ในคลิปนี้นะครับ กลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ